ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีกุมนะครับดวงชะตาประจำเดือน พฤษภาคมสองห้าหกห้าเดือนที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้น นะครับดาว ศุกร์ไปโยกหน้าลัคนาแล้วก็ไปได้คู่ธาตุน้ำกับดาวพุธแล้วก็ไปได้โยกเกณฑ์พิเศษที่เขาเรียกว่า เอ่อ ปทุมเกณฑ์ศุกร์อยู่ในเรือนที่สามนะครับภพที่สามจากลัคนาเขาเรียกว่าปทุมเกณฑ์ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีกุมมีเสน่ห์ทีเดียวครับ แต่แต่เสน่ห์ตรงนี้ก็มีทั้งดีและเสียก็มีเรื่องที่ต้องระมัดระวังเหมือนกันเพราะว่ามันก็ดันหาไปอยู่กับราหูด้วยอยู่กับมฤตยูด้วยระวังความรักนะครับจะทำให้จุกจิกหัวใจไม่น้อยความรักที่มาจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กจะนำให้คุณจุกจิกใจไม่น้อยนะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากกระติงและเตือนชาวลัคนาราศีกุมเอาไว้ก่อนเพราะว่าดาวมันโดดเด่นขึ้นมาทีเดียว แต่อย่างไรก็ดีในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีกุมนั้นซินแสหมิงเองถือว่า ชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวเจ้าเรือนการงานโคจรไปอยู่กับดาวเจ้าเรือนการเงินและได้คู่สมพล การเงินและการงานยังคล่องตัวไปได้ตลอดทั้งเดือน นะยังคล่องตัวตลอดทั้งเดือนเพราะว่าได้คู่สมพลน่าจะมี partner หรือมีคนที่รู้จักรู้จักกันมาผลักดันมาอุ้มชูให้การงานมันไปในทิศทางที่ดี การงานจะโดดเด่นนะครับเป็นพิเศษในช่วงประมาณวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบห้าโดยเฉพาะงานที่ทำแบบรวมกลุ่มเป็นทีมจะได้รับความสำเร็จดีแล้วพอสิบหกถึงยี่สิบนะครับคุณจะต้องมีความกระตือรือร้นในเรื่องของงานเพิ่มขึ้นอีกสักนิดหนึ่ง นะครับแล้วก็จะขยับดีอีกครั้งหนึ่งในช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบห้าของเดือนพฤษภาคม งานจะขยับขยายไปได้ดียิ่งขึ้นมีความก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นและพอมาถึงวันที่ยี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ดก็แฮปปี้สบายๆนะครับ เรื่องของการเงินการทองซินแสหมิงดูแล้วชาวลัคนาราศีกุมจะได้เงินจากงานไม่น้อยทีเดียวทั้งงานหลักและงานพิเศษถือว่าไปได้ในทิศทางที่ดีสังคมแวดล้อมจะนำมาซึ่งโอกาสและจังหวะที่ดีในเรื่องของงานให้กับคุณหรือคุณเองมีโอกาสที่จะได้เปิดไปตัวเองไปเจอกับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆที่ทำให้ตัวคุณเองนั้นแฮปปี้และก็มีความสุขกับมันมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีกุมนะในเรื่องของความรักเนี่ยดาวเจ้าเรือนความรักมันไปเขาเรียกว่าอยู่ในเรือนที่สี่เขาเรียกเรือนพันธุแต่มันไปโยกกับดาวที่มันเป็นคู่ขัดแย้งกัน ผมต้องบอกตรงนี้ว่าชาวลัคนาราศีกุมใครที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วพยายามถนอมความสัมพันธ์กันไว้ให้ดีพยายามอย่าไปสร้างเงื่อนไขให้เกิดรักซ้อนหรือปัญหาต่างๆที่บางทีคุณเองเผลอเรอเดี๋ยวปัญหาจะตามมานะครับขอติงขอเตือนให้ระวังเพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปโยกกับดาวอังคารซึ่งมันเป็นคู่แตกหักคู่ ขัดแย้งอย่าไปสร้างเงื่อนไขแห่งรักซ้อนเดี๋ยวจะนำความยุ่งยากใจมาถึงคุณแต่ก็พูดยากครับเพราะมันเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีเสน่ห์จริงๆยังไงก็ต้องติงและเตือนตามกันดักโหราศาสตร์ตรงนี้ให้คุณพึงระวังเอาไว้ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับชาวลัคนาราศีกุมนั้น ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณมันอยู่ในภพเกณฑ์ที่ดีไปอยู่กับดาวอังคารแต่อังคารไปโยกกับอาทิตย์ซึ่งอาทิตย์เป็นดาวคู่ครองบางครั้งแล้วการที่คุณนะครับคบซ้อนหรือมีซ้อนมันก็ขัดลาภในเรื่องการเงินนะ เออเพราะดาวมันสัมพันธ์กันแบบแปลกประหลาดมากๆอยากจะให้ไปสังเกตดูให้ดีฉะนั้นถ้าคุณจะโฟกัสไปในเรื่องการเงินก็พยายามให้เรื่องการเงินมันเด่นเรื่องความรักก็พยายามพยายามอย่าให้มีปัญหาขึ้นมาไม่ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะไปขัดลาภกันในเรื่องการเงินขอให้โชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี